ทำเอา FC หนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศฮือฮาไม่น้อยเลยทีเดียวหลังจากที่คุณแม่พลอยไพลิน คณารศของเวียร์ที่ได้บินกลับไทยมาหาลูกชาย ได้โพสต์ภาพหวานใจลูกชายร่วมเฟรมให้เห็นหน้ากันชัดๆไม่ต้องมีแอบถ่ายให้เสียเวลา โดยเป็นภาพไปเที่ยวทะเลกับครอบครัวพร้อมโมเมนต์น่ารักๆระหว่างคุณแม่และว่าที่ลูกสะใภ้ตามด้วยแคปชั่น Love you all ซึ่งจากภาพดังกล่าวการันตีได้เป็นอย่างดีว่ารักใหม่ของเวียร์ครั้งนี้แฮปปี้มาก เบลล่าราณีเพิ่งเปิดใจสารภาพเรื่องลับอย่างหมดเปลือกเคยโดนหลอกหลายสิ่งที่ยังจำตราตรึงในใจมาถึงทุกวันนี้โดยฝ่ายหญิงเคยให้สัมภาษณ์ว่าเรายุติความสัมพันธ์รัก 9 ปีโดยการลดสถานะเหลือแค่พี่น้องที่ดีต่อกันจริง เรามีมุมมองที่ไม่เหมือนกันกว่าจะมาถึงจุดนี้เราพูดคุยกันมาแล้วหลายครั้งไม่เกี่ยวกับเรื่องแต่งงานโดยไม่ขอลงรายละเอียดว่าเพราะอะไรเป็นการตัดสินใจร่วมกันของทั้งคู่ในการเลิกกันครั้งนี้โดยไม่มีเรื่องมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องแต่อย่างใด ล่าสุดเบลล่าก็มีเวลาว่างมาทำคลิปอัพลงช่อง YouTube กับพลอยผู้จัดการส่วนตัวเป็นการทอล์กเรื่องราวสุดพีคของเบลล่าราณีพร้อมได้ออกมาเปิดเรื่องลับการทำงานในวงการบันเทิงมีทั้งการถูกหลอกแถมบินไปต่างประเทศยังเจอเรื่องพีคแปลกจนต้องร้องว่า OMG กันเลยทีเดียว โดยในรายการพลอยกับเบล EP 10 ทั้งคู่ก็มีเรื่องลับๆตอนทำงานมาเม้าท์มอยให้แฟนๆได้ฟังกันด้วย ซึ่งใน EP นี้มีการจั่วหัวอย่างน่าสนใจว่าเบลล่าและผู้จัดการเผย เรื่องลับวงการบันเทิงซึ่งเริ่มจากเรื่องในใจของพลอยตอนที่เป็นผู้จัดการเบลล่าใหม่ๆประสบการณ์อย่างน้อยไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรใครจ้างงานก็ไปแถมยังไม่ได้ทำสัญญาหรือมัดจำอะไรไว้ด้วย นั่นทำให้มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เบลล่าโดนหลอกไปทำงานที่เชียงใหม่ แต่พอไปถึงที่จัดงานกลับไม่มีสิ่งที่บ่งบอกว่าเป็นงานแฟร์ยิ่งใหญ่อะไรเลย ซ้ำยังต้องไปปลอบใจคนเช่าพื้นที่ขายของอีกเพราะถูกหลอกมาเหมือนกันทำให้รู้ว่าต่อไปต้องรอบคอบขึ้น